เราทำอะไรว่าเราเป็นใครกันแน่ตอนที่จะไปกรอกธนาคารอะไรต่างๆก็ไม่มี เราไม่ได้กินไส้เดือนเล่นกันนะ สรุปว่าเราเป็น ครับผมชื่อชาลีบุญยวินิตครับแต่ว่าแถวนี้เขาเรียกลุงรีกันไอ้รูปแบบเกษตรที่เราทำเนี่ยมันก็เป็นแบบแก่ไปแล้วยังทำไหวไปเป็นลุงจริงๆแล้วยังทำได้นะฮะไปมาก็เริ่มจะเป็นลุงจริงๆแล้วไม่ต้องลุง concept ละนะฮะ จริงๆนะครับมันไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องมี passion รุนแรง เพียงแต่ว่าเราเจอรถติดในกรุงเทพบ่อยๆเข้าเนี่ยเวลาเปลี่ยนงานบ่อยๆเวลาต้องไปปรับตัวอะไรบ่อยๆผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะ หา แนวทางที่ออกมาทำเองอย่างหนึ่งเลยก็คือการเกษตรปลูก อะไรที่มาเป็นอาหาร ให้ตัวเองกินได้เนี่ยตัวผมเองก็ไม่ได้ทำเกษตรเก่งแต่ว่าเราก็หาตัวช่วยหาผู้ช่วยหาไส้เดือนหาแมลงหาอะไรต่างๆเข้ามา ทำให้มันง่ายขึ้น คืออย่างนี้ ตอนที่มีไก่ตัวแรกในบ้านเนี่ยมันไม่ได้มีทีเดียวอย่างนี้เลยนะหมูตอนแรกมันมาตัวเท่านี้ แล้วเราอยู่ไปกับมันอยู่มันตัวเท่านี้ โอ้ไม่รอบละไก่เรามี2ตัว รู้ตัวอีกทีมี10ตัวไส้เดือนมี4กะละมัง รู้ตัวอีกทีมี100กะละมังคือมันเพิ่มมาเองอ่ะมันงอกได้จริงๆแล้วเนี่ยการเกษตรหรือการธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเดียวกันการเกษตรก็ต้องมีรูปแบบธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องที่จะทำให้มันไปต่อได้ทำธุรกิจเนี่ยมันมีอยู่3อย่างที่เราจะต้องคำนึงถึงกันเลยก็คือความอยู่รอดของเรา กล้าพูดเอานี้ขึ้นเลยเพราะว่าถ้ามันอยู่ไม่รอดกับตังในกระเป๋าสตางค์เนี่ยมันน้อยมันอาจจะทำได้แป๊บเดียว2เลยคือการจัดการคนการทำงานกับคนถ้ามันมีคนจะต้องดูแลมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนเนี่ยมันไปต่อได้กับอันสุดท้าย มีตังแล้วมีคนและไปด้วยกันดีแต่ผลาญทรัพยากรหมดเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของธรรมชาติถ้า3ขาเนี้ยมัน balance กันมันเป็นการทำธุรกิจที่ยั่งยืนทำไปเถอะกล้าพูดไปเลยว่าทำธุรกิจเกษตรก็คือการจัดการการเกษตรแบบที่ดี ยั่งยืนแปลว่าพัฒนาถ้าไม่พัฒนาก็ ไม่มีอะไรก้าวหน้าจริงๆผมพยายามจะตอบคำถามนี้มาหลายครั้งแล้วเพราะว่าไปหาในตอนที่จะไปกรอกธนาคารอะไรต่างๆอาชีพที่มันเขียนว่าเลี้ยงไส้เดือนก็ไม่มี เราก็ไม่ได้เลี้ยงไส้เดือนจ๋าทั้งวันเราทำอะไรว่าเราเป็นใครกันแน่สรุปว่าเราเป็น creator ที่ทำงานเกี่ยวกับดินเป็น Earth Creator โอ้โหนิยามอาชีพให้ตัวเองไปขอเขาให้มีช่องนี้ให้มันเกาะ แต่ว่าเราไม่ได้อาจจะไม่ได้ลงมาตะลุยดินทั้งวันเราทำเรื่องของดีไซน์เราเก่งเรื่องการออกแบบแล้วก็มาหาแนวทางที่จะก่อเกิดสิ่งใหม่ๆจากดินที่ดีก็เลยคิดว่าตัวเองขอเป็นผู้ช่วยไส้เดือนอีกที ในฟาร์มนะครับก็มีทั้งงานที่เป็นงานเกษตร ตื่นมารดน้ำตื่นมาให้อาหารไส้เดือน แต่ถ้าการที่เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมไปทำงานพัฒนาไปทำงานส่งเสริมการขายอะไรเพิ่มเนี่ยเราต้องเอาทวงเอาเวลากลับคืนมา เราเก่งอะไรเราเก่งออกแบบ นะฮะ ออกแบบระบบออกแบบดีไซน์ออกแบบตัวช่วยที่จะทำให้การเกษตรมันง่ายขึ้นทีนี้เราหวงแหนเวลาเราต้องได้เวลากลับคืนมาระบบอัตโนมัติต่างๆเครื่องมือต่างๆมันทำให้เราเนี่ยได้เวลากลับคืนมา และเราจะได้ไม่มีข้ออ้างว่าไม่มีเวลา พอไม่มีเวลาเนี่ยมันจบทุกอย่างไม่ได้ทำอะไรก็จะเป็นเรื่องของงานดีไซน์ที่จะเป็นพวก product ต่างๆที่เราจะพัฒนามันขึ้นมามี part หนึ่งเป็นเรื่องของการจัด อบรม พอดีมัน ครั้งที่90ไปแล้วครั้งที่90เนี่ยเขาไม่เอากลับมาเป็นไส้เดือนเขากลับมาเป็นไข่มาเป็นนมมาเป็น ไก่ ทำยังไงเราก็ connect ไปสู่ปลายทางที่เป็นตลาดก็คือร้านอาหารต่างๆก็ไปสร้างร้าน เป็นคาเฟ่เล็กๆเพิ่งมีได้ประมาณสัก6เดือนถึง8เดือนเนี้ยนะฮะเพื่อที่จะอธิบายว่าเอ้ย จากไส้เดือนเนี่ยเราไม่ได้กินไส้เดือนเล่นกันนะ แล้วเราก็ไม่ได้กินปุ๋ยไส้เดือนด้วย ทีนี้มันออกมาเป็นของที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือการกินนะครับจากไส้เดือนมาทำดินที่ดีจากดินที่ดีไปเกิดผักที่ดีจากผักที่ดีวนกลับมาสู่ร้านอาหารเอามาใช้งานมาเป็นมะเขือเทศมาเป็นผักสลัดมาเป็นไข่ไก่แบบเนี้ย เราก็เลยมีที่รับแขกไว้สื่อสารแฟนผมก็ทำ คาเฟ่ส่วนผมทำฟาร์มผมก็ไปลัก ไม่ใช่ไปเอาปุ๋ยจากเขา <laughs> ไปเอาปุ๋ยจากเขามาทำฟาร์มถามว่าไกลไหมก็เดินผ่านประตูมานิดเดียวเนี่ยขยะอาหารมาทำปุ๋ย ทีเนี้ยคนเขาก็ถนัดไม่เหมือนกันบางคนไม่กลัวไส้เดือนเขาก็เลี้ยงไส้เดือน จบ บางคนกลัวไส้เดือนเขามี อุปกรณ์ถังมงถังหมักช่วยปั่นหมุน บางคนก็เอาไปให้แมลงกิน ได้ออกมาเป็นโปรตีนเป็นอะไรต่างๆต่อยอดไป สวยแล้ว ทีเนี้ย เราไม่ได้รู้ไงว่าวันนี้เราจะมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ระบบมันก็ทำของมันไปเรื่อย บ่าย 3เนี่ยก็ไม่ต้องออกมารดน้ำแล้วนะครับตะกี้พูดถึงไหน พูดถึงว่าคาเฟ่พูดถึงฟาร์มพอมันอยู่ใกล้ๆกันน่ะมันก็ไม่ก่อเกิดขยะ แล้วเราก็ไม่ต้องเคลื่อนตัวมากออกไปซุปเปอร์ไปซื้ออะไรอะไรที่พอทำเองได้เนี่ยชุ่มแล้วอะไรที่พอทำเองได้เนี่ยเราก็ทำ โอ้ยเปียก <laughs> ตอนแรกเรารู้อยู่คนเดียวว่าเราทำอะไรก็ตุ๊กติ๊กก็ตุ๊กติ๊กมันยังไม่ได้สื่อสารอ่ะคือก็อยากให้คนอื่นรู้ด้วยว่า เราอยู่บ้านเนี่ย มันเกิดรายได้นะมีคาเฟ่ก่อเกิดขยะนะไม่ได้เอาขยะไปทิ้งให้คนอื่นไปเก็บนะเก็บจัดการขยะที่ตัวเองก่อเกิดแล้วก็มาสร้างรายได้เอามาทำลดต้นทุนเอามาทำแบบเนี้ยไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเราอยากส่งต่อบอกไงว่าเฮ้ยมันไม่ต้องต่างจังหวัดนะอยู่กรุงเทพก็ทำได้อะแล้วเราไม่มีต่างจังหวัดให้กลับไปทำยังไงอะไม่มีตังค์ซื้อที่ใหม่ด้วยแล้วฝังตัวอยู่ที่กรุงเทพ ทั้งฟาร์มทั้งร้านเนี่ยมันซุ่มอยู่ในซอยเพชรเกษม 46 ซึ่งมันก็ใกล้ๆ MRT เพชรเกษม 48 นะครับจาก BTS เนี่ยเข้ามาก็แป๊บเดียว เดินมายังได้เลย ตอนแรกเราก็ไม่เห็นภาพว่าลูกค้าเรามันจะใครวะ ใครอยู่ๆมันจะมาฟาร์มฝั่งธนจะมาคาเฟ่คาเฟ่ก็มีเป็นร้อยเป็นพัน ตอนแรกเขารู้จักฟาร์มก่อนเพราะฟาร์มเปิดมา 7 ปีแล้ว เขาก็แต่งตัว ขาสั้น ใช่ขาสั้น จูงลูกจูงเต้ามา ส่วนใหญ่จะเอาคนแก่ที่บ้านมา แล้วคนแก่ที่บ้านเป็นเหมือนกันด้วยคือตู้เย็นเต็มไม่ยอมทิ้งอะไร ก็พามารักษาโรคเสียดายที่นี่จะคนแก่ก็จะหยิบเอาของในตู้แช่เย็นอะไรเงี้ยมาให้ไส้เดือน เรานึกไปนึกไป เอ๊ะ ไอหลังฟาร์มเนี่ยเขาก็แยกขยะ หน้าฟาร์ม เขาก็แยกพลาสติก เฮ้ยมันเริ่มเป็นคนคนเดียวกัน จัดการระเบียบของตัวเองมาถือ ขวดมาถือ Tupperware มาฟาร์มถือกระเป๋าถุงผ้ามา เฮ้ย มันไปด้วยกันได้ เขาก็ happy นะ กับการที่ รู้ที่มาที่ไปของอาหาร แล้วก็ รู้ว่า เอ้ยทำไมถึงผลิตอาหารอะไรขึ้นมาทำไมตองไข่แล้วเหลือไข่ขาวทำไมมาทำขนมต่อมาทำอะไรต่างๆ มันต่อเนื่องกันไปหมด เพราะนั้นวิธีคิดของเราเนี่ยก็พยายามจัดการขยะส่วนที่เราก่อเกิด ให้มันมากที่สุด แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ซื้ออะไรเลยนะ เราก็ซื้อแต่ว่าเราพยายามขยายความว่า เอ้ย ผักโขมมีอะไรใช้แทนได้ มี watercress ใช้แทนได้ เราเอามันมา มันเป็นพันธุ์อะไร มันเป็นพันธุ์ผักโขมบราซิล เฮ้ย เอามา test ดูมาชิมดูมันกินได้ เราไม่ได้ต้องมี100เมนูนะ เราไม่อยากมีร้านอาหารนะ แต่เราอยากบอกว่า ถ้าอย่างเงี้ยปลูกได้คนอื่นก็ปลูกได้ เราเอาของมาจากคนที่ทำได้ดีกว่าเราอีกด้วยซ้ำแต่สุดท้ายตอนที่มันเป็นเศษอาหารเนี่ย เราเอามันไปจัดการต่อ จนไม่เหลืออะไรเลย ขายสิครับ <laughs> ขายปุ๋ยสิครับ มันก็เป็นตัวช่วยเป็นทางเลือกให้คนที่ไม่มีทักษะมากนักเนี่ยปลูกพืชได้งามขึ้น เพราะนั้นเนี่ยจะทำเกษตร มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างไม่ใช้ดินก็อาหารสัตว์ เพราะนั้นเราก็เริ่มตั้งต้นจากในเมืองทำดินที่ดี เรามีปุ๋ยดีแล้ว มีใช้ไปกว่าครึ่งละ จริง ๆ เรื่อง food waste เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของที่นี่เลย ยิ่งมันจัดการได้มากขึ้นความสะใจในการทำฟาร์มของผมมันยิ่งเพิ่มขึ้นว่าเฮ้ยฟาร์มเล็กๆฟาร์มนี้โซนนี้จัดการ1ตันโซนนี้จัดการ3ตันโซนนี้จัดการครึ่งตันนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้วิธีการจัดการขยะเนี่ยมันอาจจะต้องเลือกว่า เครื่องมืออะไรที่เหมาะกับเรา คนที่พยายามที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราไม่อยากให้เป็นคนเชยอยากให้เป็นคนที่แบบโกโก้เลยคนหนึ่ง แล้ว eco ของคุณอ่ะ มันคืออะไร เอา หลัง นะ จะเชื่อไหมเนี่ย